สวัสดีครับวันนี้พามาชมระบบสูบน้ำเพื่อการเกษตรครับ ซึ่งเป็นพลังงานทดแทนนะครับจากโซลาร์เซลล์เป็นระบบที่มีการใช้งานจริงๆนะครับระบบนี้ติดตั้งได้ไม่นานครับประมาณสัก ราวๆครึ่งเดือนได้นะครับผมก็มาดูช่วยเขาครับ มาถ่ายรูป <laughs> มาดูช่วยเขาคราวที่แล้วก็น้ำไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับนี่ พอมีสูบน้ำด้วยโซลาร์เซลล์เติมเข้าไปน้ำนี่เพิ่มขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวผมพาไปดูที่ตัวปั๊มครับว่า มีอะไรบ้าง ในตัวระบบสูบน้ำด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับก็จะมีหลักๆก็มีตัว โซลาร์เซลล์ครับแผงเนี่ยทั้งหมด4แผงนะครับตรงนี้ แผงละ330วัตต์ ครับ330วัตต์ดูตรงนี้330วัตต์นะครับ38โวลต์ ต่ออนุกรมกันทั้งหมด4แผงนะครับก็คือบวกลบบวกลบบวกลบทั้งหมด4แผง เราก็ต่อเข้ามาในกล่องนะครับตรงนี้ นะครับต่อแผงเข้ามาตรงนี้ ขั้วบวกขั้วลบจากแผงมาต่อเข้าตัวที่กล่อง control นี่ก็คือกล่อง control ปั๊มนะครับ กล่อง control ปั๊มกล่อง control ปั๊มก็จะจ่ายไฟออกมาที่ตัวปั๊ม3เส้นตรงนี้นะครับ3เส้นนี้ก็จะออกไปที่ตัว ปั๊มน้ำ ตรงนี้ครับ ปั๊มน้ำตรงนี้ก็ไปส่งน้ำไปตามท่อไปตรงที่ ผมถ่ายให้ดูตอนแรกก็คือตรงที่น้ำไหลนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัวปั๊มกันบ้างครับมีค่าอะไรบ้าง ในปั๊มเนี่ยเราสามารถที่จะอ่านค่าตัวแรงดันนะครับตรงนี้ แรงดันปัจจุบันอยู่ที่113โวลต์นะครับแรงดันจริงๆที่มาจากแผง4แผงเนี่ยปั๊มตัวนี้นะครับปั๊ม 1,100 วัตต์นะครับ แล้วก็แผงแรงดัน แผงเนี่ย330 วัตต์ทั้งหมด4แผงรวมกันนะครับก็330คูณ4นะครับประมาณ เท่าไหร่ครับประมาณ 1,200 กว่าๆ 1,300 ประมาณนั้นนะครับ 1,300 วัตต์เนาะ ตอนนี้อ่านค่าแรงดันได้อ่านค่า ความเร็วรอบนะครับ 2,000 กว่าๆครับประมาณ 2,000 RPM รอบต่อนาที แล้วก็กระแสครับอยู่ที่2 แอมป์นะครับตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายสามนะครับแดดฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกนะ แล้วก็ กำลังได้233วัตต์ครับกำลังรวมจริงๆประมาณถ้าเต็มที่ก็ 1,200 วัตต์ฮะ แต่ว่าใช้กับปั๊มน้ำก็เต็มที่ก็ 1,100 วัตต์นั่นเองตามสเปคเขา นะครับ อุปกรณ์ในกล่องไม่มีอะไรซับซ้อนครับมีกล่อง control ครับรับไฟมาจากแผงโซลาร์เซลล์4แผง แล้วก็จ่ายไฟไปที่ปั๊ม แล้วก็มีตัวเบรกเกอร์คอย ตัดระบบนะครับ เมื่อเราต้องการจะหยุดการใช้งาน ไฟที่เข้ามาจากตัวนี้ นะครับจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะวิ่งเข้ามาที่ตัวนี้ก่อนวิ่งเข้ามาที่เบรกเกอร์ก่อนแล้วก็ค่อยต่อเข้าไปที่ ตัวกล่องนั่นเอง ระบบการติดตั้งการทำงานก็ไม่ซับซ้อนครับ เป็นระบบออโต้อยู่แล้วตรงนี้ ทำงานเองอัตโนมัตินะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ตามคู่มือที่เขาให้มานะครับ ก็เอาตัวอย่างของการใช้พลังงานทดแทนใน การเกษตรมาให้ เพื่อนๆพี่น้องได้ดูกันนะครับ เผื่อใครมีไอเดียจะเอาไปใช้ที่สวนของตัวเองบ้างครับ ก็ลองศึกษาดูนะครับผม วันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ